แต่ก็จะให้ชี้ว่าเออตรงนี้ตรงนี้อันนี้ของเรานะแต่แนบ
หนึ่งหนึ่ง สอง
คือเฉพาะยืนยืนดูของยืนตลอดยืนตลอด
ไม่รู้ว่ามาจากไหนบ้าง
ออกลักขโมยทุกวันทุกคืน
ของเราบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับ
หกเก้าค่ะ
อยู่อยู่ข้างบนก็อยู่บนหลวงพ่อครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแจ้ง
หาย
เดี๋ยวขึ้นไปเอาข้างบนเลยมันไม่หายมันมันอยู่ข้างบน อยู่โรงพักเลยครับที่ประจำวันข้างหน้าเลยบอกว่าครับครับ
เราวันเดียวกัน
ก็ประจำวันมาให้ผมนะแล้วเดี๋ยวผมจะให้พี่เลือกเลยว่าไหนที่เป็นของพี่
เนี่ยปีเดียวกันหรือวันเดียวกัน
ไม่ของพี่เปิ้ลเขาก่อนเรา
วันเดียวครับ
พี่ว่า
เอาลองดูคร่าวๆก่อนก็ได้ว่า
ของพี่น้องค่ะ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมความรู้สึก
อ่ะนี่นักข่าวนี่ผู้เสียหาย
จับตัวคนร้ายได้แล้วรู้สึกไงครับ
ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าเรารอคอยมาปีกว่าๆแล้วก็หมู่บ้านเรา เกิดมานี่น่าจะสาม
แฟนใช่ไหม คนแจ้งคือคณิษฐาแต่แต่ลูกมือแฟนนะ
บ้านรู้สวน
ใช่ค่ะ
ส่งกูเข้าไป
สิบครับแบงค์ร้อยเก่าๆเนี่ยไม่มี
เราได้นะ
ถ้าเห็นเนี่ยจำได้เลย
ก็ลองดู ว่าคนแจ้งคนละคน
อันนี้เราเอามาหมด
ไม่เป็นไรมันหมดไปแล้วมันเป็นเงินสะพัด
อ๋อ
เจอเลย
ครับ
ของที่มันเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันต้องรู้เดี๋ยวมันเอามาจากไหนจากไหนมันพอรู้ไหม
คือ
แต่ก็มีบางส่วนที่มันยึดๆมาแล้วก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรก็ทิ้งๆไว้ในบ้านนั่นแหละอะไรเงี้ยนะ ให้มันเขียนบันทึกลับหน่อยว่าเนี่ย
แนบประจำวันไว้แล้วครับ
เนี่ยอย่างเนี้ย
ทำต่อให้
ผู้เสียหายจำได้ก็จะแยกให้ชี้แล้วก็ทำชี้ส่วนไป
คนร้ายนะครับเข้าไปลักทรัพย์ในหมู่บ้านวิวสวนนะครับเมื่อวันที่หกสิงหาคมนะครับซึ่งหมู่บ้านเนี้ย ก็ปรากฏ ว่ามีแผนพฤติกรรมว่ามีคนร้ายเนี่ย ได้เข้าไปลักทรัพย์นะครับ ในบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านหลายหลังมากเลยนะครับเมื่อประมาณสักปีหกสี่ หกห้านะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการไม่สามารถจับตัวคนร้ายได้นะครับ แล้วก็มีประชาชนในหมู่บ้านเนี่ยร้องเรียนออกข่าวสื่อมวลชน หลายครั้งนะครับก็ทางสืบสวนของสภ.ไทรน้อยโดยเจ้าหน้าที่ทีมงานของพวกเราเนี่ยก็ไม่ได้ละทิ้งเลยนะครับตั้งแต่ครั้งนั้นนะครับก็พยายาม ทำการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานนะครับติดติดตาม แผนพฤติกรรมต่างๆของคนร้ายที่ก่อเหตุในพื้นที่นะครับจนกระทั่งเมื่อวันที่หกสิงหาเนี่ยได้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่ง นะครับคนร้ายได้เข้ามา ก่อเหตุลักทรัพย์ในหมู่บ้านนะครับทางเราเนี่ยก็ก็ได้ทำการสืบสวนนะครับเฝ้าสังเกตจนกระทั่งสามารถที่จะแกะรอยคนร้ายได้นะครับในเบื้องต้นเนี่ย เราเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยมีหลายคนนะครับแต่ปรากฏว่าเมื่อทำการสืบสวนแล้วปรากฏว่าคนร้ายเนี่ย มีคนเดียวนะครับแต่มีพฤติกรรมการก่อเหตุในลักษณะการวางแผนสลับซับซ้อนนะครับมีการนำเครื่องมือไปซ่อนไว้ในพงหญ้าทุ่งนาใกล้หมู่บ้านนะครับมีการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายนะครับอำพรางตัวตนเนี่ยหลายครั้งนะครับทางสืบสวนสภ.สภ.ไทรน้อยเนี่ยก็ไม่ได้มีความย่อท้อนะครับมีการไล่กล้องไป จนถึงคอนโดอยู่ที่ไหนนะ แถวบางใหญ่นะครับจนกระทั่งเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับเราสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้นะครับพร้อมของกลางหลายรายการมากนะครับที่นำมาตรวจยึดตามที่สื่อมวลชนเห็นใน ในในบนโต๊ะเนี่ยนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับได้มีทางผู้เสียหายนะครับหลายๆคนจากหลายๆหลังในหมู่บ้านนะครับมาดูของกลางต่างๆนะครับมีหลายคดีนะครับที่ที่ของกลางยังอยู่นะครับแล้วก็ผู้เสียหายสามารถยืนยันทรัพย์สินของตัวเองได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะดำเนินคดีเป็นอีกภาคส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากทางสื่อมวลชนช่วยกระจายข่าวนะครับ หมู่บ้านหลังใดนะครับที่อยู่ในในบริเวณใกล้เคียงนะครับถูก ลักทรัพย์นะครับและยังไม่สามารถจับกุมตัวคนร้ายได้ขอให้มาดูทรัพย์สินของตนเองนะครับที่ ห้องสืบสวนสภ.ไทรน้อยนะครับในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะดำเนินคดีในเบื้องต้นของคดีคดีล่าสุดก่อนนะครับซึ่งขึ้นซึ่งก่อเหตุเมื่อวันที่หก นะครับในส่วนของคดีที่ปีหกสี่ หกห้าที่ยังจับกุมตัวไม่ได้เนี่ยศาลตั้งต้นคือผู้เสียหายนะครับขอให้ผู้เสียหายเนี่ยได้มาโปรดมาชี้ยืนยันทรัพย์สินของท่านนะครับว่าสิ่งใดที่เรายึดมาจำนวนหลายร้อยรายการเนี่ยเป็นของท่านนะครับเราก็จะทยอยดำเนินคดี กับผู้ต้องหารายนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาจากการซักถามแล้วเนี่ยปรากฏว่ารับหมดเลยใช่ไหม
ครับ
รับรับหมดเลยนะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวสืบสวนนะครับทำเป็นลิสต์รายการมาว่าขึ้นบ้านหลังไหนอย่างไรนะครับแล้วก็ไปหา ทางผู้เสียหายนะครับให้เขามาดูนะครับ
ผู้เสียหายรับสารภาพไหมครับว่านำทรัพย์สินที่นำมาเนี่ยเอาไปทำอะไรครับ
เอ่อผู้ต้องหาผู้ต้องหาเนี่ยก็เบื้องต้นรับสารภาพว่า เอ่อนำทรัพย์สินมาเนี่ยได้มาเนี่ยก็นำไปขายบางส่วนสิ่งใดที่มีค่าได้เงินเยอะก็นำไปขายนำเงินมาใช้จ่ายนะครับส่วนสิ่งใดที่มันไม่มีค่าอย่างเช่นนี้ครับเรื่องล่มเข็มขัดอะไรพวกนี้ก็เก็บไว้ก็คงเป็นลักษณะของของเอ่อ คนร้ายที่ลักทรัพย์เป็นปกติอาชีพโดยทั่วไปนะครับก็จะมีทรัพย์สินอะไรต่างๆอยู่ในบ้านเป็นเยอะแยะไปหมดอ่ะพูดง่ายๆอันไหนฉกฉวยได้ก็เอามาก่อนนะครับอันไหนมีค่าก็ขายไปอันไหนไม่มีค่าก็เก็บเก็บไว้นะครับ
ครับก่อนหน้านี้เรียนมามาก่อเหตุเนี่ย
คงจะมีส่วนในเรื่องของการความคิดในการที่จะก่อเหตุแล้ว เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามได้ยากเช่นการเปลี่ยนเครื่องแต่งกายหลายครั้งนะครับการนั่งรถมาหลายทอดการที่มีการ สลับสับเปลี่ยนซ่อนอำพรางเครื่องมือ ที่ก่อเหตุนะครับหมายถึงว่าก่อเหตุเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องมือไปซ่อนไว้ตัวก็ไปเปล่าๆพร้อมทรัพย์สินนะครับเมื่ออาจจะไปเจอด่านตรวจจุดตรวจเนี่ย เจ้าที่ตำรวจสายตรวจเนี่ยก็คงไม่ได้สงสัยอะไรแต่ถ้าเกิดว่าเอาอุปกรณ์การงัดแงะติดตัวไปด้วยก็อาจจะเป็นเหตุให้ตำรวจสงสัยและนำสู่การจับกุมได้นะครับ